ประเด็นเกี่ยวกับความพร้อมในการเลือกตั้งก็ยังมีเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างกรณีของการสลับชื่อผู้สมัครของคนไทยที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยถึงแม้ว่ากกต.เองทางเลขากกต.ออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฮะทางผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพี่สาวก็คือคุณปวีณาหงสกุลเนี่ยเดินทางไปที่กกต.เลยขอคำชี้แจงในเรื่องนี้นะฮะโดยคุณปวีณาหงสกุลท่านผู้ชมครับได้เดินทางไปพร้อมกับคุณเอกภาพหงสกุลน้องชายที่เป็นผู้สมัครสสเขตสายไหมของกรุงเทพพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อประธานกกต.เพื่อขอทราบสาเหตุฮะว่าทำไมเอกสารแจ้งรายชื่อผู้สมัครในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่กรุงลอนดอนถึงมีการสลับรูปของคุณเอกภาพโดยคุณเอกภาพบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ทำให้ประชาชนสับสนยังไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อคะแนนเสียงหรือเปล่าซึ่ง 25 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีการสอบถามนะฮะไปกับทางสำนักงานเขตสายไหมได้รับคำชี้แจงว่าสำนักงานเขตไม่ได้จัดพิมพ์เอกสารดังกล่าวส่งให้สถานทูตจึงต้องมาสอบถามกกต.ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรได้ตรวจสอบไปว่าเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นกับประเทศอื่นด้วยหรือไม่คือพอใจที่กกต.แก้ไขทันทีที่ทราบเรื่องแต่ยังเห็นว่ากกต.ควรจะมีวิธีการตรวจสอบที่ละเอียดถี่ถ้วนและระมัดระวังไม่ให้เกิดความผิดพลาดในข้อมูลก่อนจัดส่งเอกสารให้กับสถานทูตในขณะที่คุณปวีณาก็บอกนะฮะว่ากังวลว่าประเทศอื่นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องลักษณะนี้หรือไม่อยากให้กกต.ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจะสามารถติดต่อกับกกต.ได้ทางช่องทางไหนบ้างจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขปัญหาไปแล้วเรื่องของการสลับภาพแต่ว่าทางผู้สมัครเองรวมถึงคุณปวีณาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มายื่นกับกกต.อยากจะทราบสาเหตุนะฮะ
ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีคำชี้แจงเพิ่มเติมออกมาจากกกต.กทม.ค่ะคุณผู้ชมฝากฝั่งของคุณสำราญตันพานิชผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งในฐานะที่กำกับดูแลการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะคะพูดถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบอกว่าการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเป็นขั้นตอนขอบเขตของสำนักงานกกต.กลางและสถานทูตต่างๆที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนงานของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรซึ่งหลังจากเกิดข้อผิดพลาดค่ะก็ยืนยันนะคะว่าส่วนงานที่รับผิดชอบเนี่ยได้มีการดำเนินการแก้ไขแล้วก็ส่งเอกสารที่ถูกต้องไปยังหน่วยเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรได้ทันเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีการแก้ไขทุกอย่างจนถูกต้องแล้วและฝากฝั่งของคุณสำราญเองก็ยืนยันนะคะว่ากกต.กทม.เองก็มี การเตรียมความพร้อมป้องกันข้อผิดพลาดทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นและเตรียมขั้นตอนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรัดกุมนะคะ
นี่นะฮะอันนี้ก็ออกมาชี้แจงย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าเรื่องการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็มีคนมาตั้งข้อสังเกตนะฮะก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับจากพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเป็นอดีตกกต.ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ฮะ บอกว่ากรณีนี้เนี่ยบางประเทศเนี่ยการทำงานเนี่ยรู้สึกทำไมเป็นแบบอนาล็อกบางประเทศยกเลิกระบบการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ต้องให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางมาใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองถึงสถานทูตเป็นภาระค่าใช้จ่ายส่วนการเลือกตั้งทางไปรษณีย์พบว่ามีระบบเอกสารที่สับสนและเร่งรัดเวลาแก่ผู้ใช้สิทธิ์เพื่อให้สถานทูตเหลือเวลาที่เพียงพอเกินความจำเป็นในการส่งบัตรกลับประเทศไทยส่วนในเรื่องความโปร่งใสเนี่ยทางอาจารย์สมชัยบอกเลยนะกลับย้อนไปถึงยุคหินเก่าคือไม่มีการเผยแพร่จำนวนคนไทยในต่างประเทศที่เป็นปัจจุบันสถิติจำแนกรายประเทศล่าสุดที่เผยแพร่เนี่ยคือปี 63 ส่วนปี 65 แสดงเป็นรายทวีปไม่มีการเผยแพร่ผลการลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่จำแนกรายละเอียดว่าผู้ที่ลงทะเบียนจำนวน 110,000 กว่าคนในแต่ละประเทศมีคนมาลงทะเบียนเท่าไหร่เพื่อสะท้อนถึงประสิทธิภาพและความโปร่งใสในการทำงาน 3 ก็คือไม่มีการให้รายละเอียดเพื่อจำแนกเป็นรายประเทศว่าคนไทยที่มาลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรได้ใช้วิธีเลือกตั้งแบบไปรษณีย์เท่าไหร่ต้องมาใช้สิทธิ์เองเท่าไหร่และไม่มีการให้เหตุผลต่อประชาชนว่าในประเทศที่เคยมีการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ได้แต่คราวนี้เนี่ยถูกยกเลิกมีกี่ประเทศด้วยเหตุผลอะไร แล้วอาจารย์สมชัยก็บอกนะมีคนไทยที่เกาะไหหลำเนี่ยบอกว่าขอโทษที่ไปเลือกตั้งไม่ได้เพราะค่าเครื่องบินเดินทางไปกลับเพื่อไปเลือกตั้งที่เมืองกวางโจวประเทศจีนเนี่ยนะฮะราคาไปกลับชั้นประหยัดก็เป็นเงินไทย 20,000 กว่าบาทแล้วเป็นภาระเกินกว่าที่จะรับได้อันนี้ก็คือเป็นการออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเลือกตั้งในต่างแดนรอบนี้โดยอาจารย์สมชัยนะ